สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะมา เล่า อะไรให้ฟัง เราเคยได้ยินไหมคะว่า คำคมคำนี้ที่เขาบอกว่า คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด อืม มันก็จริงนะ มันก็จริงเหมือนคำคม แต่จริงๆแล้วทุกคน มีความ ฉลาดเท่ากัน แต่เราไม่นำออกมาใช้เฉย เพราะว่าเราไม่รู้จักวิธี นำความฉลาดของเราออกมาใช้ คนที่ เขาเรียกว่าคนโง่นะ เขาไม่ได้โง่นะคะ คือเขาเป็นคน จิตใจดีแล้วก็แล้วก็เขาไม่คิดว่า คนอื่นน่ะ จะมาเอาเปรียบเขา เขาเป็นคนซื่อนะคะ ตัวพี่ต้นไม้เองก็เคยเจอนะคะ คือแบบ เอ่อมาชวนไปลงทุนทำโน่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่า สุดท้ายแล้ว เราก็เหมือนเราเป็นคนโง่เนาะ คือจริงๆแล้วเราไม่ได้โง่ และ คนที่โดนคนอื่นโกงอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เขาน่ะ อยากจะมีรายได้เพิ่ม หรืออยากจะได้ มีรายได้เสริมนะคะ ก็คนอื่นก็มาชวนไปทำธุรกิจโน่นนี่นั่น แล้วก็ลงทุนเงินไปเยอะแยะมากมายนะคะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ แต่อย่ามองว่าเขาโง่นะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้ อืม แล้วก็ คือสรุปแล้วนะคะ เพราะว่าความอยากของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน ตัวพี่ไม้ก็เป็นนะ คือพี่ต้นไม้อยากจะได้ อยากจะมีเงิน อยากจะมี passive income หรืออยากจะ มี เงินให้กับครอบครัว ให้กับคนที่เรารัก เวลา ครอบครัวเรา เดือดร้อนเรื่องเงิน เราก็อยากจะให้ เงิน กับครอบครัวเราแบบมีใช้จ่ายนะ สุดท้ายแล้ว เออเงินที่ลงทุนไปเนี่ย มันก็ไม่ได้กลับคืน อืม และอีกอย่างนะคะ ข่าวที่แบบ คนที่แบบ โดนโดนเขาโกงน่ะ อืม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวเราอ่ะ อยากได้ไง สรุปแล้ว ก็คือความโลภ ตัวพี่ต้นไม้เองก็เป็น อันนี้มาเล่าสู่กันฟัง จริงๆแล้วนะ คนที่ โดนคนอื่นเอาเปรียบเนี่ย หรือโดนโกง โดนชวนไปทำธุรกิจโน่นนี่นั่น หรือชวนไปเล่นหุ้นหรืออะไรเนี่ย อืม เขาไม่ได้โง่หรอก ก็เพราะว่า เขาเป็นคนดีไง เขาก็ นึกว่ามันจะได้ แต่เขาไม่ทันเล่ห์เหลี่ยม ของพวก เขาเรียกอะไร พวกเล่ห์เหลี่ยมเยอะ อืม ระวังไว้นะเพื่อนๆ เนี่ย พี่ต้นไม้เนี่ย เจอมาหมดแล้วนะคะ พี่ต้นไม้เป็นมาเบิดแล้ว เออ <laughs> พี่ต้นไม้เป็นมาเบิดแล้ว ประสบการณ์ชีวิตเนี่ย มาถึงวันนี้นะคะ ก็ ครึ่งชีวิต อันนี้เล่าสู่กันฟังจริงๆเลยนะ ครึ่งชีวิตนะคะ แล้วก็ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง เอ่อ จ่ายคอร์ส เรียนร้องเพลง เออ จ่ายคอร์สเรียนร้องเพลงบนโลกออนไลน์นี่แหละ สอนอยู่สองครั้ง อืม เงินนั้นก็สูญไปก็ช่างมันเถอะ คือความที่เราอยากจะ ร้องเพลงได้ดีไง สุดท้ายแล้วก็ไม่มาสอนนะ นู่นนี่นั่น คือแบบก็ช่างเขาเถอะ ถือว่าเป็นบทเรียน เป็นบทเรียนชีวิต เงินมัน ออกไปแล้วมันก็เข้ามา ทุกวันนี้ตัวพี่ต้นไม้เองก็ เข้าใจ คน บนโลกมนุษย์ เออ ยากที่จะยังถึงจิตใจของคน คนดีก็ดีดีนะ คนดีก็ดีดี แต่ว่าบางคนนะ มาแบบดีๆนะ แฝงด้วย จิตใจที่โหดร้ายก็เยอะนะ ดูดีๆนะ ดูคนให้ออกนะจ๊ะ การที่เราจะดูคนออกนี้ทำอย่างไรนะคะ อันนี้ พี่ต้นไม้จะบอกเคล็ดลับนะ ให้เรา มีสติ ฟังคนเยอะๆ เวลาเขาจะมาชวนทำอะไรเนี่ย ฟังเยอะๆ แล้วก็พิจารณา ดูผลลัพธ์ของเขา ดูผลลัพธ์ของคนที่มาชวนเขาเนี่ย มาชวนเราทำธุรกิจเนี่ย เดี๋ยวนี้นะ ใครมาชวนพี่ต้นไม้ทำอะไร พี่ไม่พี่ต้นไม้ไม่ทำนะ สิ่งที่ดีที่สุดอันดับหนึ่ง ก็คือการที่เรา ทุกๆครั้งนะคะ ถ้าเรา เจอปัญหาอะไรเนี่ย ให้เรา กลับมาหาตัวเอง กลับมาขอโทษตัวเอง คือขอโทษที่เราทำผิดกับตัวเอง คือแบบหลงผิด อืม เราไม่เคยฟังเสียงหัวใจของเราเลย เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรากลับมา ตั้งสติหรือการทำสมาธิอยู่กับตัวเองทุกวัน เออ เราก็จะเกิดปัญญา เออ จะไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ เราจะเกิดปัญญาแล้วก็เราก็จะมีสติทุกครั้งที่เราจะตัดสินใจทำอะไร อืม แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือ เราจะได้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วเราก็จะมีความสุข อืม มันจะรู้สึกมีความสุขนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราสื่อสารกับตัวเราเองได้เนี่ย เราจะรู้สึกมีความสุข แล้วจะสื่อสารกับตัวเองได้อย่างไร โอเค พี่ต้นไม้จะตอบคำถามให้นะคะ ก็คือฝึกสมาธิทุกวัน แรกๆมันอาจจะทำไม่ได้นะคะ ให้เราค่อยๆทำวันไหนถ้าเรานั่งไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปเลย การทำสมาธิเนี่ย มันไม่จำเป็นที่เราแบบจะมานั่งนานๆหลายๆชั่วโมง ไม่ใช่นะ คือ บางทีตอนเราทำงานหรือเราเดินไปไหนเนี่ย เราให้เรามีสติว่าให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังไปไหน ถ้าเรารู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร เออ นี่ก็เป็นการฝึกสมาธิเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยมันจะดีนะคะ ก่อนนอนถ้าเรานั่งสมาธิให้เรานึกถึงในสิ่งที่เราอยากจะประสบความสำเร็จหรือนึกถึงสิ่งที่เราอยากจะได้นะ แล้วเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับฟังพี่ต้นไม้ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็ขอบคุณโลกโซเชียลที่เราได้มาเจอกันนะคะ คนดีก็จะพบเจอแต่คนดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็คนดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ